จากระยะเวลาครึ่งปีที่ผ่านมาบริษัททัวร์ตลาดจีนได้นำมัคคุเทศก์ผิดกฎหมาย ซึ่งไม่เคยเรียนรู้ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทย ไม่ได้ถือสัญชาติไทยเข้ามาประกอบอาชีพ ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมือง ทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศชาติเสื่อมเสีย สิ่งแวดล้อมถูกทำลาย และส่งผลให้เกิดการว่างงานของมัคคุเทศก์ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต และจังหวัดใกล้เคียงเพิ่มมากขึ้นจากปัญหาที่เกิดขึ้น ทางสมาชิกชมรมมัคคุเทศก์ภาษาจีนภูเก็ตประมาณ 30 คน นำโดยนายนนท์ภูรีภัทรคุณากรสกุล เลขาชมรมมัคคุเทศก์ภาษาจีนภูเก็ต และกรรมการสมาคมมัคคุเทศก์ภาษาจีนภูเก็ต ได้รวมตัวกันเดินขบวนเข้ายื่นหนังสือถึงนายสันติป่าหวาย ผู้อำนวยการศูนย์การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ต ในวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมานายนนท์ภูรีภัทรคุณากรสกุล เลขาชมรมมัคคุเทศก์ภาษาจีนภูเก็ตกล่าวว่าการเข้ายื่นหนังสือในวันนี้เพื่ออยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบังคับใช้กฎหมาย ตามขั้นตอนของพรบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ปี 2551 และในช่วงวันที่ 4-12 สิงหาคมนี้ ไกด์ไทยภาษาจีนประมาณ 200 คน จะนัดกันหยุดงานเพื่อปฏิเสธที่จะช่วยทำทัวร์ให้กับบริษัททัวร์ ปัจจุบันไกด์ภาษาจีนที่เป็นชาวไทยในจังหวัดภูเก็ต มีจำนวนสมาชิกในชมรมกว่า 2,500 คน ยังไม่รวมผู้ที่ยังไม่ได้ลงชื่อเป็นสมาชิกซึ่งมีจำนวนมากเพียงพอในการทำหน้าที่ไกด์แล้ว ส่วนสาเหตุที่ทางบริษัททัวร์ตลาดจีนอ้างว่าไกด์ไทยภาษาจีนไม่เพียงพอนั้น เนื่องจากไกด์บางส่วนภาษาไม่แข็งแรง ศักยภาพการทำทัวร์ไม่ได้ตามที่เขาต้องการ ทางผู้ประกอบการบริษัททัวร์จึงอ้างว่าไกด์ไทยไม่เพียงพอ ขณะที่นายสันติป่าหวาย ผู้อำนวยการศูนย์การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่านโยบายการปราบปรามไกด์เถื่อนของกรมการท่องเที่ยวและกีฬานั้นมีความชัดเจนพร้อมทั้งยืนยันว่าจะปฏิบัติตามพรบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ 2551 ไม่ให้คนต่างชาติมาทำหน้าที่มัคคุเทศก์ในส่วนของจังหวัดภูเก็ต ทั้งนี้ต้องขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน และต่อจากนี้ในส่วนของไกด์เถื่อนที่มีการจับกุมได้ จะทำการเนรเทศออกนอกประเทศ และขึ้นแบ็คลิสต์ห้ามเข้ามาในประเทศไทยอย่างเด็ดขาด ส่วนบริษัทนำเที่ยวที่ใช้ไกด์เถื่อนเราก็จะมีการพักใช้และเพิกถอนใบอนุญาตบริษัทนำเที่ยวด้วย